อินาสึมะอีเลฟเวน go ストライカーズ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
にせろいちさん。
Super Kim Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ กลับมาเล่นเกม อินาสึมะ Go Strikers สองพันสิบสาม นะครับ อีกไม่กี่วันไม่ไม่กี่วัน
データを選ぼう。
คือผมมีคอนเทนต์ใหม่นะครับ อาจจะไม่ลงแค่เกมอย่างเดียวนะครับ อาจจะเอ่อมีเกมอื่นหรือว่าอาจจะมีแบบเอ่อ
遊びたいモードを選ぼう。
vlog หรือว่าของเล่นนะครับ อาจจะเป็นนำของเล่นของผมมา โชว์นะว่าผมเออเนี่ยผม ทำเออ
参加するチームを選ぼう。
ชอบทำอะไรนะเล่นอะไรอยู่นะตอนนี้
対戦するチームを選ぼう。
โอเค อี พี ที่แล้วเล่นอินาซึมะภาคนี้ไปใช่ไหม แล้วเราก็สู้กับเอเลียหมดแล้ว
オリジナルチームを選択すれば
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
部室で育てたチームが使えるぞ。
เบื่อนะเบื่อเบื่อเบื่อหาแบบทีมดีๆ โคซิอุส
ユニフォームのホーム、アウェイも決められるぞ。
ฮะเจแปนเลย แน่นอนเราก็ต้องสู้กับ legend ก่อนถูกไหม อืมทีม มา เรามาสู้กับ legend เจแปนก่อนเลยครับ
チームの設定をしよう。
ขอดูแป๊บเอนโด ฮะ โอเคไม่มีท่า เอนโด ผู้ขี้กองหลังเลย ผู้ขี้มาไว้กองหลัง อ๋อท่านี้นี่มันเก็ตแล้ว นี่พยัคฆ์คำลนเลยนะ ฮิโร่โตละ โอเค ตามนี้เลยครับไม่ปรุงไม่ปรับไม่แต่งอะไรทั้งนั้น
試合の設定をしよう。
แน่นอนสิ มันเป็นศึกระหว่างประเทศนะครับศึกชิงตัวแทน ของญี่ปุ่นเนาะ มาดิ
試合開始だ。
เออมันเป็นศึกชิงตัวแทนก็ต้องแบบ สนามอินาซึมะเลยนะครับ
さあ試合開始だ。どちらも負けられない試合だ。
มาที่ใจ
焼きそばのヘラをマイクに持ち替えた八島陽介がお送りします。
ส่วนที่ใจ เฮ้ย เฮ้ยมาไงเนี่ย
行くぜ。よし。
เออสวยดิ thank you ปุ๊บปุ๊บจูมาเออ รู้หน่อยไปซะแล้ว
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
本気のプレーを見せてやる。
มาคุณจิ มาจ่อเลยนะครับ
け
มา ซื้อพยัก
タイガー。
ซื้อ อะไรวะ อืมจำไม่ได้
ものすごい威力だ。
วายุพยัคฆ์คำลนมั้ง เออบิวมาเตอร์ เออเรียบร้อย
ゴール。先制点が決まったぞ。
อืมเรียบร้อย
ネオジャパンのキックオフで試合再開。
ประตูแรกครับสวย
果たして追いつけるのか。
สไลด์ สวย คิโด คิโด เฮ้ยคิโด คิโด
素晴らしい一戦だ。
คิโตโร่ จัดการ
参る。
อะไรอะ เฮ้ยคาถานินจาเลย นี่มันคาถานินจาเลยเฮ้ยนานี่
ディフェンスを突破した。
ปึ๊บ
行くぜ。
ไม่ไงของคืนละ
もらったぜ。
คาถาจากฟากฟ้า อือ นี่แหละ
強烈なディフェンスだ。
ไปเลย อะไรวะ กับใครวะ
いけるぞみんな。
เฮ้ย
これはすごい試合だ。
อะไรอ่ะอ๋อ เดอะเฮอริเคน อือ โอ้โห
強烈なシュートだ。
โอ้โหบิวสมาเชอร์ เรียบร้อย
決まった。
よし、決まったぜ。
สวยครับสวย
ネオジャパンのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
อืมเดอะฮอริเคนนี่ยิงกลางสนามเลยนะ
守りを固めよ。
ที่มันมีค่ากำแพงและขอบเขตอยู่ไม่ใช่เหรอ
お遊びはここまでだ。
เออ
なんという激しい戦いだ。
โอ้โห อะไรวะ อันเหยียบกูสแบนเลย
強烈なディフェンスだ。
สไลด์ ไปเลย โคลามะ
僕は一人じゃないんだ。素晴らしい一戦だ。
ใช่ปะวะ ยิงเลยครับ คือหมาแพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง เออ
ものすごい威力だ。
เฮ้ย บิวสมาเชอร์วะ เจ
キーパーシュートを防いだ。
เค
はい。
行くぞ。
ไป เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลย อืม
これはすごい試合だ。
ไม่โอ้โหเชี่ยเลย อือหือ
強烈なディフェンスだ。
พลาด อย่างใหญ่หลวง
見せてやろう。
โอ้อะไรวะ
ファイヤートルネード。
โอ้นาทีสลาตัน
強烈なシュートだ。
หากเทว่าก็รับได้จริง
止めてみせる。
ๆไม่ต้องอะไรเลย เออ อืมดูไว้
キーパーシュートを防いだ。
本気のプレーを見せてやる。
ทางนี้ ทางนี้ ควรจะใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
いけるぞ、今。
โอ้โห ต้องเจอนี่ เออ คาเวยาม่า
出た、必殺シュートだ。
อือหือ คาเวยาม่าก็มีให้ยิงนะครับ ถ้าผมสอนด้วย
キーパー見事に止めた。
ครับอืมสวย ยิงเลย เอ้า ไม่ทันว่า โอ้โหเอ้ย
攻撃を食い止めた。
เสียดายมากเลยก็สไลด์ตุ้ม
行くよ。
คน ไม่แย่ง ไม่
イノエンジェル。
เออสโนว์เอนเจิล
攻撃を食い止めた。
ฮิโรโตะ
僕は一人じゃないんだ。
任せろ。
มาเลยครับ ก็คือ เออ
ものすごい威力だ。
เอา
決まった。
เอาไม่มีท่าแล้วก็ไม่บอก
引き離した。
まだまだこれからだよ。
ไม่เห็นได้ใช้กำแพงและขอบเขตเลย
ネオジャパンのキックオフで試合再開。
กำแพงและขอบเขตเหรอครับไม่
やるぞ。
เอ้า คนจิไหนรีบยิงไปไหนนี่
今だ。ファントム。
คือลูกลูกเตะมายา
出た、必殺シュートだ。
ไม่ใช้อะไรทั้งนั้น
止めてみせる。
อืม
キーパー見事に止めた。
守りを固めろ。
行くぜ。キーパーシュートを防いだ。さあ前半終了目前。
มา มา
グラディウス。
เออผ่านอู้ครับอือหือ
ものすごい威力だ。
เออนี่เล่ กำแพงและขอบเขต อือหือ
キーパー見事に止めた。行くぞ。行くぜ。
マイル。
มาดิ
もらったぜ。はあ。
โอ้โหจะมาว่าแต่กองหลัง เปอร์ อ๋อ ผู้ซึมิ
攻撃を食い止めた。
โอ้โห เปิดไฟในขณะที่นอนอยู่ หลังนี้ ปาวินซ็อกนี่ อืม
ものすごい威力だ。
พูดอะไรยังไม่ทันได้ฟังเลย
止めてみせる。
ตามไปดีโฟตอน ฟอร์เรสของคอมพิวโรด อืม
キーパーシュート防いだ。さあロスタイムに入った。
ก็ดูไว้ไอ้หนุ่ม
行くぜ。
よ、行くぜ。はっ、
行くぞ。マイル。
อืม
一気に攻め上がっていく。キーパー見事に止めた。
สวยมาก
ここで前半終了。
อือ มันขาดผู้เล่นไปหนึ่งคนว่ะ นั่นก็คือ ผู้ชายคนนี้ไง ผู้โด เป็นเป็นตัวที่สาม มานี่เลยจัดเซตใหม่ คาเซวลูอยู่ข้างหลัง อือฮึ นี่แหละ ไม่เปลี่ยนเป็นท่าภาษา ไม่เป็นไร มาดิ เดิมฟูคิก็อยู่กองหลังอยู่แล้วนี่ว่า
さあ後半戦開始だ。悪い流れを止めることができるのか。
อือหือ
一方的な試合展開だ。
行くぞ。
อือหือ มาก็เอาเลยเลย
ものすごい威力だ。
ก็มาดิ
止めてみせる。
อือหือ เอนโดเหนื่อยแล้ว
キーパー見事に止めた。
เอนโดเหนื่อยแล้วต้องเปลี่ยนไปคาจิมุไคแล้ว
真の恐怖を教えてやる。
โอ้โห
一方的な試合展開だ。
ขอหน่อยเถอะโคโดไหนวะเฮ้ย มาดิ
見せてやろう。
เออ แพนกวินจักรพรรดิ ที่สามอื้อหือ
ものすごい威力だ。
เฮ้ย
キーパーシュートを防いだ。
ผมเก่งขนาดนั้นเชียว
行くぜ。
เออ
もらったぜ。見せてやろう。
แย่งมา
スーパー
ซุปเปอร์ สวย
強烈なディフェンスだ。
ไม่มากเฮ้ย ได้แล้ว
叩き潰してやる。
ฟูบุคิเร็ว
俺のスピードについてこれるか？
เร็วเออ
一方的な試合展開だ。
เดอะเวน เออ
ものすごい威力だ。
ขอบแข่งและขอบเขต โอ้โห
キーパーシュートを防いだ。
สุดยอดหรอ
行くよ。行くぞ。
ชมแล้ว
なめるな。
โอ้โห
行くぞ。
อย่า
行くぞ。
อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
一方的な試合展開だ。
อือหือ ไม่รอด สามเหลี่ยมสามประสานนี่ว่า ใช่ปะวะ โอ้โห
強烈なシュートだ。
เรียบร้อยเป็นโดหมู หมดแรงหมดแรงเขาตรงไปแล้ว
決まった。
โอ้ อื้อหือ
どうだ、辛いか苦しいか。
ไม่ต้องเสียใจไปเอนโด อาจจะถูกเปลี่ยนออกเดี๋ยวนี้แหละ เหนื่อยก็อยู่เกินเหนื่อยไปนะเอนโดนะ เออ ปีมละ ไป อื้อหือ ไปขึ้นจากมาที่สามก็เอาไม่อยู่เลย
稲妻ジャパンのキックオフで試合再開。
ไป เฮ้ยอย่าเด้อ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 โอ้โห
忍びの力を見せてやる。
行くぞ。なんという激しい戦いだ。なかなかやるじゃねえか。
อื้อหือ
出た、必殺シュートだ。
เปล่าเลย
止めてみせる。キーパー見事に止めた。
เห็นไหม มันเบาจัด
いつだね。
อะไรวะ
参る。
เฮ้ย what
一気に攻め上がっていく。
行くっす。えい、
เอา ค่าเสลอหมดทุกตัวเลยอะไรวะ เฮ้ยมันเกินไป
見せてやろう。
อือหือ
ファイヤートルネード。
強烈なシュートだ。
อือหือ
止めてみせる。ゴッドハンド。
อือหือ โตเข้าอีก โอ้
決まった。
โห ทำอะไรของกูวะ เฮ้ย
稲妻ジャパンのキックオフで試合再開。さあ、どう攻撃を組み立てるのか。
พระชิวใครมันกระจอกขนาดนี้เลยวะ โอ้ กูอยากเห็นท่าประสาทซะหน่อยอะ ขี้เหนียวยังวะ ฮะพวกมึงขี้เหนียวกันยังวะ ขี้เหนียวกันยังวะฮะฮัลโหล มาดิมาดิมาดิเพื่อนเพื่อนเออ
素晴らしい一戦だ。
เออ อือ อืม เผามัน
ものすごい威力だ。
เผามัน โอ้โหมึงรับได้
キーパー見事に止めた。
What the fuck แปลกแปลกใจจัดละ แปลกใจจัด อยากรู้งานท่าที่ท่านี้อะไรวะ
これはすごい試合だ。
มันคือท่าอะไรครับน้อง
甘いべ。
ๆโอ้เฮีย
今だ。
เป็นอะไรที่เชี่ยมาก อืม อืมอืมคิดถูกแล้ว
一気に攻め上がっていく。
คิดถูกแล้วที่คุโรมา ฟูคิ ฟูคิ
さあ、残り時間はあとわずかだ。残り時間も少なくなってきたぞ。よし。これはファウルだ。さあ、フリーキックで試合再開。
อืม เอ้า
行くぜ。
マイル
เข้าไปทำไมล่ะครับผม
残像。
一気に攻め上がっていく。
守りを固める。
任せろ。さあ、ロスタイムに入った。
มาดิฟูคิ
お楽しみはこれからだ。
มาเลย อืม มา เออเอาให้คุ้มเลย
強烈なシュートだ。
เดี๋ยวดูสแลชเชอร์แล้ว What
キーパー見事に止めた。
ยิงเลย
グラディウス。
อาริอุสฮาร์ อื้อหือ
ものすごい威力だ。
เออเดือดสแมชเชอร์ คือเข้าสักทีวะ
決まった。
โอ้ ไปจู่ก็เหี่ยวขึ้นมาเลยวะ กำแพงแรกคอเทรดเลย
ネオジャパンのキックオフで試合再開。
ชนะแล้วล่ะ ชนะแล้วเว้ย
これはファウルだ。さあフリーキックで試合再開。ここで試合終了。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมอินาสึมะ
稲妻ジャパン、
Go Strikers สองพันสิบสาม
見事な勝利。
นะครับ ก็หวังว่าอย่าลืมกดไลค์
最後まで面実況は八島陽介でした。
กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
長い一日だったな。
ก็หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ